น่าไ่นองวันที่เดือวันนั้น,นายเดือนเนาะพุนโต๊ะแห้งนี่พี่นอ้องหโต้ะแห้งแห้งยเดือนพายุเขาพี่เนาะดูนกระเด็นอยู่พนโต๊ะแห้ง ่วงนี้พายุเขานอกน้นจะตกทุกวันเลยพี่เนาะเมื่อวานนี้ก็ตกวันนี้แห้ง 印度。<laughs>